เคยไหม เดินตลาดนัดเสาร์อาทิตย์ เห็นร้านหนึ่งคนรุม อีกร้านเงียบกริบ ทั้งๆที่ขายของเหมือนกันเป๊ะ ผมว่าเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่ดวง แต่อยู่ที่ mindset และกลยุทธ์ที่เราใช้ต่างหาก ฟังนะ ผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมบางคนขายดีเทน้ำเทท่า ในขณะที่บางคนแทบไม่ได้ทุนคืน 1. เข้าใจ pain point จริง ๆ หลายคนคิดว่าแค่มีสินค้าดีก็พอ ไม่จริง คุณต้องเข้าใจว่าลูกค้ามาตลาดนัดเพราะอะไร เขาต้องการอะไร กำลังมองหาอะไรอยู่ ไม่ใช่แค่ขายเสื้อผ้า แต่คือขายความมั่นใจให้คนที่อยากดูดีในราคาที่จับต้องได้ ไม่ใช่แค่ขายอาหาร แต่คือขายความอร่อย สะดวกรวดเร็ว ให้คนที่หิวโซหลังเดินช็อป เข้าใจ pain point แล้ว สินค้าคุณจะตอบโจทย์ได้ตรงจุด 2. Storytelling คือพลัง อย่าคิดว่าตลาดนัดคือสงครามราคาอย่างเดียว มันคือเวที Storytelling ขนาดใหญ่ ถ้าคุณขายเสื้อผ้ามือสอง อย่าแค่แขวนโชว์ เล่าเรื่อง เล่าว่าเสื้อตัวนี้มาจากไหน มีดีไซน์อะไรที่น่าสนใจ ใครเคยใส่ ทำให้มันมีคุณค่ามากกว่าแค่เสื้อผ้าเก่า ถ้าคุณขายอาหารบอกสูตรลับ เล่าที่มาของวัตถุดิบ สร้างความผูกพันกับลูกค้าด้วยเรื่องราว 3. สร้างโมเมนต์เล็กๆ ตลาดนัดคือที่ที่คนอยากสนุก อยากเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่ใช่แค่ซื้อของ ลองคิดดู คุณจะสร้างโมเมนต์อะไรให้ลูกค้าได้บ้าง ชิมฟรีแบบไม่อั้น พร้อมรอยยิ้ม เล่นเกมเล็กๆ น้อยๆ ชิงรางวัล ถ่ายรูปกับสินค้าสวยๆ แชร์ลงโซเชียล บริการห่อของขวัญฟรีสำหรับคนที่ซื้อไปฝาก โมเมนต์เหล่านี้แหละที่จะทำให้ลูกค้าจำร้านคุณได้ 4. Follow up คือยาแรง หลายคนพลาดตรงนี้ ขายเสร็จก็จบกัน ไม่มีการ follow up ทำไมไม่ขอ Line ID ทำไมไม่สร้าง Facebook Group ทำไมไม่ทำบัตรสะสมแต้ม Follow up คือการรักษาฐานลูกค้าเก่า และเปลี่ยนลูกค้าเก่าให้กลายเป็นทูตที่ช่วยโปรโมทร้านคุณ 5. พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ตลาดนัดไม่ใช่ที่ที่หยุดนิ่งได้ เทรนด์เปลี่ยนทุกวัน ศึกษาคู่แข่ง เรียนรู้เทคนิคการขายใหม่ๆ พัฒนาสินค้าให้ตอบโจทย์ลูกค้าอยู่เสมอ อย่ากลัวที่จะลองผิดลองถูก เพราะทุกความผิดพลาดคือบทเรียนราคาแพง สรุปง่ายๆ ขายของตลาดนัดให้รุ่ง ไม่ใช่แค่ขายของ แต่คือขายประสบการณ์ ขายเรื่องราว ขายความสุข ลองเอาไปปรับใช้ดู แล้วคุณจะรู้ว่าตลาดนัดเสาร์อาทิตย์มันคือขุมทรัพย์ดีๆ นี่เอง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ